สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Ai Sitcker Shop นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับตัว Ai Premium Series นะครับ จะเป็นแบรนด์สีตัวใหม่ของเรานะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นแบรนด์เกรดพรีเมียมนะครับ โดยสีที่มีให้เลือกมากกว่าร้อยสีนะครับตัวนี้ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้อายุการใช้งาน สามถึงห้า ปีนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของร้าน แรปต่างๆนะครับ หรือจะเป็นร้านป้าย ร้านคาแคร์ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีคร่าวๆกันนะครับ ว่าภายในเล่มนะครับ มีสีโทนไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นพวกสีพิเศษต่างๆนะครับ ของ Ai Premium นะครับ ก็จะเป็นพวกเก็บเมทัลลิกต่างๆนะครับ พวกนี้สามารถสั่ง pre-order เข้ามาได้เลยนะครับ เรามีนำรอบนำเข้าทุกเดือนนะครับ โดยสเปคนะครับ ก็หน้ากว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบสองนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะครับ มี Air Release นะครับ แล้วก็กาว Remove นะครับ อายุการใช้งานอยู่ที่ สามถึงห้า ปีนะครับ สีมีให้เลือกค่อนข้างหลายโทนมากเลยนะครับ โดยตัวของ Ai Premium Series นะครับ เราจะมีสต็อกบางตัวนะครับ ส่วนสีอื่นๆนะครับ ก็สามารถสั่ง Pre-order เข้ามาได้เลยนะครับ ว่าสีค่อนข้างหลากหลายนะครับ บางเราเลยสต็อกไม่หมดนะครับ พวกสีบัตรพวกนี้เราก็มีสต็อกนะครับ เป็นสีบัตรของตัวแบ็คนะครับ อันนี้สีคร่าวๆนะครับ โดยเล่มนะครับ เรามีจำหน่ายแล้วนะครับ ตอนนี้ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อเข้าไปได้เลยนะครับ แนะนำนะครับ ควรมีคู่กับตัวของ Ai Ultimate Series นะครับ นี้เรามาดูสีคร่าวๆนะครับ ที่เรามีสต็อกกันนะครับ ว่าเรามีสีตัวไหนบ้างนะครับ โดยสีที่เรามีสต็อกนะครับ ก็จะเป็นพวกโทนของซาตินนะครับ โทนซาตินนะครับ จะเป็นตัวกึ่งด้านกึ่งเงานะครับ ผิวค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น Pearl Metallic Blue นะครับ ก็จะเป็นน้ำเงินเมทัลลิกนะครับ ซาตินนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเราดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีผิวค่อนข้างที่จะเงานะครับ แล้วก็มีความด้านในตัวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เมื่อมองดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีเกล็ดเมทัลลิกนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของเหลืองซาตินนะครับ ก็จะเป็นกึ่งเงากึ่งด้านเช่นกันนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ ช่วงนี้ที่เป็นสีซาตินนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสี copper นะครับ หลายร้านก็ตามหาค่อนข้างบ่อยนะครับตัวนี้ เรามีสต็อกพร้อมส่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นกึ่งด้านกึ่งเงาเช่นกันนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นผิวของซาตินค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างเงามากเลยนะครับ ผิวจับลื่นๆใสๆนะครับ และสุดท้ายนะครับที่ค่อนข้างที่นิยมตอนนี้มากเลยนะครับ ก็เป็นตัวของ Titanium Grey นะครับ สีคล้ายตัวรถของ เอ เอ็ม จี นะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ สีซาตินนะครับ ก็จะเงาแล้วก็ด้าน ไปในตัวนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีเกล็ดเมทัลลิกนี่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เวลาติดรถนะครับ ถ้าเกิดเรามีสีไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็จะอัปเดตที่ Facebook นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับ เรามีช่องทางใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Line แอด นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแอด Line แอด นะครับ Ai Sticker ได้เลยนะครับ เราจะมีคอยอัปเดตข่าวสารใหม่ๆให้เพื่อนๆตลอดเวลานะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ